สวัสดีครับ ผม Jumbo Lamduan ลาติโก้นะครับนักเกษตรดนตรีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของ mindset นะ mindset เป็นสิ่งแรกที่ เราต้องคำนึงถึงในการทำการเกษตร บางคนไปนึกถึงเรื่องของทุน พื้นที่ นึกถึงเรื่อง ความรู้ นะครับ หรืออะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลย แต่ลืมไปเรื่องของ mindset นะครับ มันก็คือวิธีการคิดนั่นแหละนะฮะเราต้องมีวิธีการคิดที่ถูกต้องก่อน การที่เราจะทำการเกษตรนะครับ มันหมายถึงว่าเรากำลังที่จะ เข้าไปสู่ ธรรมชาติ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ไม่ใช่ ไปเปลี่ยนธรรมชาติ อันนี้เรื่องแรกเลยที่เราต้องคิดได้ว่า เรากำลังกลับคืนสู่ธรรมชาติ และใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันแน่นอนที่สุดครับ เราเอาเคมี เราเอาสิ่งที่มันนอกเหนือจากธรรมชาติเข้าไปเนี่ย มัน จะเรียกว่า มันคือหายนะนะครับ มันคือหายนะ มันคือ สิ่งที่ เราจะทำแล้วไม่ได้ผล ทำไมผมพูดแบบนี้ ไอ้คำว่าไม่ได้ผลไม่ใช่เรื่องของตัวเลข ไม่ใช่เรื่องของเงิน นะครับ แต่มันเรื่องของชีวิต นะการที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ได้เนี่ย กับการเกษตรเนี่ย เราต้องมีสุขภาพที่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามีสารเคมีอยู่ในร่างกายสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้หรือผู้บริโภค นะครับ มันก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะเราจะมาบอกว่า ผมมีกำไร ผมมีเงินทองเยอะแยะ นะครับ จากการทำเกษตร แล้วก็ใช้สารเคมี ให้กับผู้บริโภค ผมประสบความสำเร็จครับ ผมมีเงิน แต่คนที่ได้รับความทุกข์ หรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อม มันก็มีมหาศาลเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเลือกครับ ว่าเราจะอยู่ในธรรมชาติแบบปกติ หรือผิดปกติ นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะ เอาเงิน แต่ทำให้คนอื่นเป็นมะเร็งทำให้สิ่งแวดล้อมเสีย ทำให้ สัตว์แมลงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเกิดความผิดปกตินะฮะห่วงโซ่อาหารผิด ระบบ ทาง ชีววิทยาผิด มันก็ไม่เกิดผล ในทาง เขาเรียกว่า ในทาง การดูแลซึ่งกันและกัน การเอื้อต่อกัน นะฮะมันคือการทำลายชีวิตมากกว่าที่จะสร้างชีวิต อันนี้คือเรื่องแรกที่คุณต้องคิดให้ได้ก่อนถ้าคุณคิดเรื่องนี้ไม่ได้ แล้วคิดจะมาทำ เกษตรอินทรีย์ มันไม่มีทางไปได้มันไม่มีทางที่จะ ไปด้วยกันได้กับคำว่า กำไรสูงสุด เกษตรอินทรีย์ไม่ใช่กำไรสูงสุดเกษตรอินทรีย์คือการอยู่ร่วมกันนะครับของสิ่งแวดล้อม มนุษย์กับมนุษย์ มนุษย์กับสัตว์ มนุษย์กับต้นไม้มนุษย์กับดินมนุษย์กับอากาศมนุษย์กับน้ำ นี่คือวิธีการคิดของเกษตรอินทรีย์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพยายามที่จะไปปรับเปลี่ยนทำให้มันเกิด ผลผลิตมากมายนะครับหรือกำไรสูงสุด อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ แต่อย่าลืมว่าถ้าคุณเข้าใจหรือเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วหยิบมันเอามาทำกำไรได้ คุณก็จะเกิดกำไรสูงสุดเช่นกัน เพราะอะไรเพราะมันไม่มีต้นทุนครับการเกษตรอินทรีย์ต้นทุน ถ้าจะพูดไปแล้วมันคือธรรมชาติเนี่ยแต่เราจะทำยังไงที่จะหยิบผลประโยชน์ตรงนั้นเอามาใช้ ให้ได้มากที่สุดต่างหาก นี่คือ ความคิดเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่จะมาทำเกษตรอินทรีย์และผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ เริ่มที่จะคิด การทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราคิดเพื่อตัวเองเนี่ยมันไม่มีพลังครับ เราต้องคิดถึงคนอื่น การทำอะไรเพื่อคนอื่น นี่แหละครับมันจะมีพลัง ทำยังไงทุกคนมีสุขภาพดี ทำยังไงทุกคน มีอาหารที่ดีมียารักษาโรคมีชีวิตที่ดีเพราะอะไรเพราะเขาคือลูกค้า ผู้ซื้อเราตลอดชีวิตถ้าวันหนึ่งเขาล้มหายตายจากไปจาก ธุรกิจของเราธุรกิจการเกษตรของเรา มันจะดีได้ยังไงครับ นะฮะ เราต้องทำให้เขาเชื่อมั่นนะครับในกระบวนการที่เราทำ ถึงแม้ว่า มันอาจจะเหนื่อยยาก มันต้องใช้ ความพยายามมันต้องอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย แต่ผมเชื่อว่ามันไม่เกินความสามารถของพวกเรา นะครับในเมื่อ นกในเมื่อหนูในเมื่อ งูในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ได้ เราก็ต้องอยู่ได้ครับเราจะอยู่ไม่ได้ได้ยังไงถ้าเราอยู่ไม่ได้แสดงว่า เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้ว นะครับแล้วเราก็พยายามที่จะเปลี่ยนมัน ให้มาเป็นแบบที่เราคิดอันนี้คือความผิดปกติความ นอกเหนือธรรมชาติเราอย่าทำตัวให้มันนอกเหนือธรรมชาติทำตัวให้เหมือนนกทำตัวให้เหมือนหนูทำตัวให้เหมือนแมลง นะครับแล้วอยู่กันอย่างมีความสุขแบ่งปันกันนะครับ พอ mindset เสร็จแล้ว ต่อไปคือความรู้ครับแล้วเดี๋ยวผมพูดให้ฟังว่า สิ่งต่างๆเนี่ยพอมันประกอบกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆและกลายเป็นภาพที่ใหญ่นั่นคือโลกของเรา จากบ้านของเราไปสู่ประเทศไปสู่โลกไปสู่ระบบนิเวศที่มันใหญ่ขึ้น นะครับติดตามนักเกษตรดนตรีนะครับว่าจะมีข้อมูลหรือข่าวสารอะไรดีๆจะมาแบ่งปันกันเรื่อยๆครับขอบคุณครับ